พามากินข้าวซอยแล้วก็ ขนมจีนนะคะ แล้วก็น้ำเงี้ยวเนาะ แต่ที่สำคัญก็คือร้านนี้เขาจะมีแต่ กะลา ดูสิ กะลาทั้งร้านเลยนะ แล้วก็จะมีกะลาให้ถ่ายรูปด้วยนะ ให้ยืมให้ยืมหมวกกะลา แล้วก็เอาไปถ่ายรูปได้นะ
อ่าสวัสดีครับ เช้านี้ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ร้านศิลปะข้าวซอยนะครับ เราเข้าไปดูบรรยากาศภายในร้านกัน นี่ นะครับ ประดับด้วยกะลา นะครับ แม้กระทั่งถ้วยจานก็เป็นกะลาด้วย
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ Enjoy Trip จะพามากินข้าวซอยแล้วก็ ขนมจีนนะคะ แล้วก็น้ำเงี้ยวเนาะ แต่ที่สำคัญก็คือร้านนี้เขาจะมีแต่ กะลา ดูสิ กะลาทั้งร้านเลยนะ แล้วก็จะมีกะลาให้ถ่ายรูปด้วยนะ ให้ยืมให้ยืมหมวกกะลา แล้วก็เอาไปถ่ายรูปได้นะ แต่ดูเมนูที่เราสั่งมาสิ คือจริงๆแล้วน้ำเงี้ยวอ่ะมันมีทุกที่นะ แต่ความพิเศษของที่นี่ก็คือ นี่เลย
นี
ภาช่นะเป็นกะลาทั้งหมดเลยอะ
ครับอันนี้เป็นน้ำเงี้ยวนะครับเฮ้ยอันนี้น้ำอันนี้ขนมจีนกะทิ
เฮ้ย อันนี้อันนี้อันนี้เป็นกะทิ ดูช้อนดิ
นี่นะเป็นกะลา
เฮ้ย
อันนี้
ครั้งแรกนะเนี่ยที่ได้กินในกะลาเนี่ย
ครับ แล้วก็อันนี้ก็คือ
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นข้าวซอย
เนื้อ
ข้าวซอยเนื้อนะเนี่ย ดูดิดู
อ่ามีเนื้อไก่
ที่ใส่เครื่องเคียงเป็นไงล่ะ
อ่า นี่เป็นไงทุกคน
คล้ายๆมิกกี้เมาส์เลยอะ
อืม
น่ารักอะ
อ่าต่อไปอันนี้
แล้วก็อันนี้ น้ำเงี้ยว
น้ำเงี้ยว
ทุกอย่างจะใส่กะลาหมดเลยนะนี่
ดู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 
โอ้โห เดี๋ยวเรามาลองกินดูดิว่ารสชาติจะเป็นไงบ้าง
อันนี้มีเครื่องพวกเครื่องปรุงเขาก็ใส่นะ
ดูดิ ทุกอย่างเป็นกะลาหมดเลยอะเปิดไงวะ
เปิดยังไงเปิดยังไง
นี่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 เขาจะเปิดอย่างนี้เห็นป่ะอุ้ยน่ารักมากเลยอะ
อืม
ทั้งร้านนะกะลาหมดเลย อันนี้อะไร
เป็นกะลาประดับด้วยกะลานี่ขวดนม
อุ้ย ขวดนม มันคืออะไรอะอันเนี้ย อันนี้น่าจะเป็นน้ำน้ำตาลหรือเปล่า นี่นี่นี่กระดาษทิชชู่เองมาดูนี่ ป๊าดอยากได้กะลาสักอันไว้ที่บ้าน แล้วนี่อะไรอ่ะ อันนี้ตะเกียบ
อืมโอ
โอ้โห เดี๋ยว ตะเกียบก็คงทำมาจากกะลาด้วยหรอมั้งเนี่ย ดูท่าแหละเอามันไม่มีแล้วอ่ะ มันมีอันเดียว มันมีอันเดียวจริงๆมันต้องหาอีกแหละแต่มันไม่มีละ เป็นไงพิเศษมะ ถ้าใครที่อยากมาร้านนี้นะร้านนี้เขาชื่อว่าร้านอะไรนะ
กะหลง
ข้าวซอยกะโหลงอยู่แถวๆ
กะหลง
ทางไปดอยสุเทพนะถ้าเกิดใครอยากมาที่นี่นะไฮไลท์ของเขาก็คือจะมีกะลาหน้าร้านทั้งหมดเลยในร้านก็เออ ถือว่าก็พิเศษเนาะ
อืม
ร้านแบบนี้ก็ไม่ได้มีให้เห็นง่ายๆเนาะนอกจากว่าเป็นจุดแต่งของนักท่องเที่ยวจริงๆนะวันนี้เราก็นี่
อ่ะ
เดี๋ยวเราไปชิมก่อนนะว่ามันอร่อยหรือเปล่า เราก็ผ่านข้าวซอยมาเยอะแล้วนะเมื่อวานเราก็กินข้าวซอยยี่สิบบาท น้ำเงี้ยวก็ราคายี่สิบบาทนะก็ราคาถูกอยู่ โอ้ยอันนี้ร้อนๆเลยอ่ะวันนี้อากาศดีนะถ้าได้กินร้อนๆไปก็คงจะโอเคแหละ ถ้าใครที่ชอบร้านนี้นะก็มาตามเราได้นะ อืม
เป็นไง
เข้มข้น จะเค็มๆนิดนึงมันต้องบีบอะไรอีกหรือเปล่า แต่ถือว่าอร่อยนะร้อนๆดี
โอเค
กินเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูบริเวณรอบๆร้านนะเขาจะมีจุดให้เรายืมหมวกถ่ายรูปด้วย
โอเค
แต่อันนี้ไปกินก่อน อ่ะก็เป็นเวรรอบรอบรอบๆร้านนะเขาก็จะมีเนี่ย ทำเกี่ยวกับกะลาหมดเลยทุกอย่างนะแล้วเขาก็จะมีบริการให้ยืมหมวกด้วยนะไว้ถ่ายรูปเดี๋ยวเราจะมาเล่นดูว่าหมวกนี่ไงมันเป็นอย่างนี้ก็จะเป็นอย่างเงี้ย แล้วก็มาถ่ายรูป เห็นไหมล่ะ
อ่าคนละ
น่ารักปะล่ะน่ารัก ยืมเขาแล้วแล้วก็เก็บที่เดิมให้เขาด้วยนะเนี่ยบริเวณรอบๆร้านเราก็จะเป็นแบบนี้ นี่เห็นเปล่าเฮ้ยทำด้วยกะลาหมดเลยอ่ะ เนี่ยอันนี้ก็จะใหญ่เป็นไงเจ๋งวะล่ะ เนี่ยตามรูปไปปะตามรูปก็จะใส่ หมวกแต่ละแบบแต่ละแบบเห็นไหมเจ๋ง ยาวไปอันนี้ โอเคก็สำหรับใครที่ผ่านมาเชียงใหม่เนาะมากำลังจะไปดอย ดอยอินทนนท์นะดอยสุเทพนะก็เนี่ยก็ร้านนี้เนาะข้าวซอยกะโร้งนะถ้าเกิดอ่านผิดยังไงก็ขออภัยไว้ที่นี้ด้วยนะคะก็ยังไงก็อยากให้มาที่นี่เนาะอาหารอร่อย ข้าวซอยน้ำเงี้ยวแล้วก็น้ำยากะทิก็มีนะแล้วก็หมูสะเต๊ะที่นี่อร่อยมากเลยก็ยังไงก็ฝากตรงนี้ด้วยนะคะถ้าเกิดใครหิวก็แวะมาได้ที่นี่เนาะเดี๋ยวเราไปต่อกันเนาะเดี๋ยวเราจะไปดอยสุเทพกันเดี๋ยวตามไปดูคลิปหน้าแล้วกันนะคะบ๊ายบาย